เก็บมะเขือเทศจ้า เก็บไปสามงวดแล้ว เก็บไปสามงวดแล้ว มะเขือเทศ ปลูกไว้ห้าต้น ดก ต้นดก เก็บไปอัน เก็บไปสามเที่ยแล้ว อันนี้เที่ยที่สี่แล้ว เดี๋ยวที่เก็บอีก ฝนตกมาใส่มันทรงอยากที่แตก นะ ฝนตกมาใส่แล้วมันหน่วยมันแตก ถ้าแม่นฝนบ่ตกมันบ่แตกเลยพี่น้อง เพราะฝนตกมาใส่ แตก หน่วยแตก เราจะเก็บหน่วยสุกๆมัน นะเวลาฝนตกมาใส่แล้วหน่วยมันจะแตกจังซี้ เนี่ย หน่วยมันแตก ฝนตกใส่ ถ้าฝนบ่ตกมันก็บ่แตกเลย หมู่ใหญ่เราจะเก็บ เก็บบักเขือเคียจ้า จงไว้อัน มันเอมันแตกพี่น้อง มันแตก ฝนตกเมื่อวานน่ะฝนตกเบิดมื้อบักเขือมันเลยแตก แตก เก็บผลผลิต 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 กะอัน ยังไงดี พี่น้อง ก็ได้หลายอยู่ เก็บอัน เก็บเที่ยที่สี่แล้ว เที่ยละอัน เที่ยนี้อัน เก็บเที่ยนี้ได้หน่อย เก็บเที่ยนี้ได้หน่อย เพราะว่า เก็บไปแล้วสี่เที่ยเนาะ เก็บไปแล้วสามเที่ยว่าเป็นสี่ เก็บไปแล้วสามเที่ย แต่ว่าเที่ยนี่ก็ถือว่าได้หน่อยอยู่ ทุกเที่ยได้ ได้สองกิโลสามกิโลอยู่พี่น้อง มะเขือห้าต้น เมื่อเช้านี้เก็บไปบีบใส่อัน คนพริกผง บีบบักเขือเคี้ยจิ้มผัก จิ้มผักบักถั่ว แซ่บอยู่เด้ พริกผง บีบบักเขือเคี้ยกินกับข้าวร้อนๆเนาะแซ่บๆ นี่ผลผลิตอีกอย่างนะจ๊ะ บักเขือติดหน่วย พี่น้อง ติดลูกแล้ว เห็นปะ ใหญ่เร็วพร้อม ติดเยอะมาก ติดทุกต้นเลยพี่น้อง ติดทุกต้น ต้นมัน อันนี้ถอนทิ้ง ถอนบักเขือทิ้งเพราะว่า บักเขืออันมูนี้มันบ่เป็นหน่วย ปลูกแล้วมันบ่เป็นหน่วย เป็นหน่วยแล้วมันก็มันเป็นดอกแล้วมันก็โลนดอกแล้วก็โลนข่อยก็เลยตัดมันทิ้ง ข่อยถอนมันทิ้งแล้วข่อยหว่านผักหอมป้อม นี่ หว่านผักหอมป้อม หว่านหมู่บ้านเนี่ย หว่านผักหอมป้อมผักชี แล้วที่เอาเม็ดคะน้ามาหว่านอีก หว่านไว้ เดี๋ยวบักเขือถ้าหมู่นี้มันบ่ ติดหน่วยอีกเดี๋ยวข่อยจะถอนมันทิ้งอีก จงไว้แต่บักเขือแกงเขียวหวานเนาะ เนี่ย เขือแกงเขียวหวานติดหน่วยเด้อ ติดหน่วยต้นละสี่หน่วยห้าหน่วยหกหน่วย เออ นี่ก็หว่าน ไว้ หว่านไว้กิน ผักหอมป้อมพี่น้องกำลังแตกหน่อกำลังที่แตกกำลังที่อัน ผักอันนี้ เฮ้ยกินบ่ทันงามอีกต่างหาก มันบอกว่าฝนที่ตกมื้อนี้ นี่ทางนี้พริกพี่น้องระเบิง พริก เริ่มแดงแล้วแดงแล้วพี่น้องพริกก็แดงแล้ว แดงหน่วยข้างล่างเนาะ ปีนี้พริกดกแห้ง พริกดกมาก ข่อยถ่ายแต่ยอดมันเนี่ยไม่ได้ถ่ายใต้ต้นมัน พริกดก พี่น้อง พริกดกจ้า รอเวลาอีกเดือนหนึ่งพี่น้อง อีกเดือนหนึ่งละพริก ปีนี้พริกกะแดงซ่าพี่น้อง พริกแดงซ่าในจักหน่อยเพราะว่าปลูกหล้า มัวแต่ไปไทย กลับมาพริกเขาปลูกจนเขางามแล้ว ของข่อยเพิ่งเริ่มได้ปลูก ก็เลยช้ากว่าหมู่พี่น้อง เพราะว่าไปเมืองไทยก็ไปสองเดือนเนาะ กลับมาเขาปลูกผักปลูกมีผักเขาเริ่มงามแล้วผักตัวอันหัวจะปลูกจังซี่นะ มันก็เลยช้ากว่าหมู่ ทางอื่นเพิ่นก็เป็นหน่วยเป็นหยังเบิดแล้วเป็นเป็นหน่วยจนแดงแล้ว ทางเจ้าของหยังกำลังที่แดง ครอบครัวอัน เมื่อแต่กลับไปไทยแล้วเพิ่งกลับมาก็เลยได้ปลูกพริกปลูกผักช้ากว่าหมู่พี่น้อง บักคงบักเขียก็เป็นหน่วยอยู่แต่ว่ามันก็ บักทั่วก็ได้กินหลายเทื่อแล้วพี่น้อง บักทั่วก็เก็บหลายเทื่อแล้วกินน้ำก็บ่ทัน ปลูกแค่บ่จักกี่ต้นเอง กินน้ำก็บ่ทันตำส้มกินผู้เดียว เนาะพุ่นน่ะเอาพริกเอาผักมาให้เบิ่งจ้า ยายทองเยอรมัน ช่องตามติดเมียฝรั่งชาแนลเด้อจ้ามีแต่บักพริกเด้อพี่น้องคนบักพริก อันโซนนี้ก็บักเขียบักพริกอยู่สี่ห้าต้นอยู่หย่อน แล้วก็มีอยู่นี่ แล้วก็มีอยู่เทิงระเบียงบ้านระเบียงบ้านก็ยี่สิบต้นระเบียงบ้านนะหัวแดงแล้วพี่น้องแต่อยู่ข้างล่างยังบ่ทันอันกำลังเริ่มแดงอยู่ระเบียงบ้านแดงแล้วได้เก็บแล้ว เดี๋ยวจะขึ้นไปถ่ายระเบียงบ้านให้เบิ่งเนาะจ้าว่ามันแดง ยัง แดงแล้วเนาะจ้าแดงจนได้เก็บแล้วอยู่เทิงระเบียงบ้านแต่ว่า ปลูก นี่ล่ะยังบ่ทันได้เก็บกำลังที่แดง กะยามันพี่น้องข่อยบ่ได้ซีเรียสเรื่องพริกแดงบ่แดง ว่าขอให้จะได้กินฝนตกมาแล้วจ้าเข้าห่มกันเด้อ ยายทองจ้าช่องตามติดเมียฝรั่งชาแนลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายทองให้ด้วยจ้า